วันนี้เราออกบทวิเคราะห์ SPRC นะครับ เราเอ่อเป็น buy rating นะครับ target price อยู่ที่เอ่อ สิบจุดแปด นะครับ เป็นกลางปีหน้านะครับ based on price to book value เนี่ย หนึ่งจุดสอง เท่า ก็คือคิดบนเอ่อถ้าเป็น price to book value band เนี่ยก็คือ long term average ลบ ศูนย์จุดห้า เอส ดี นะครับ ประเด็นหลักๆ key highlight เนี่ยเรามองว่าราคาปัจจุบันเนี่ยที่ระดับประมาณเกือบๆเก้าบาทเนี่ยมันค่อนข้างจะ misprice trading นะครับ ก็คือว่าถ้ามาดูกราฟกราฟนี้นะครับ จะเห็นได้ชัดเจนว่าจาก projection ของเราเนี่ย อาร์ โอ อี เนี่ยในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยจะปรับตัวสูงขึ้นในปี สองพันยี่สิบสี่ และ สองพันยี่สิบห้า นะครับ ในขณะที่ price to book value เนี่ยยังอยู่ในระดับที่ค่อนข้างต่ำนะครับ ก็คือประมาณลบหนึ่ง เอส ดี นะครับ เราก็เลยมองว่ามันน่าจะมีปัจจัยบวกที่มา support ราคาหุ้นให้มีการ re-rate ตัว price to book value เนี่ยขึ้นไปนะครับ โดยปัจจัยบวก สาม ปัจจัยเนี่ยก็คือเกี่ยวกับ earning momentum ทั้งหมดเลยนะครับ ปัจจัยแรกก็คือ earning ไตรมาสสามเนี่ย turn around นะครับ จาก จี อาร์ เอ็ม ที่ที่สูงนะครับ แล้วก็มันมี stock gain นะครับปัจจัยที่สองเนี่ยในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยปัจจุบันเนี่ยทุ่นน้ำมันของเขาเนี่ย เอส พี เอ็ม เนี่ยที่รับน้ำมันเนี่ยมันปิดให้บริการตั้งแต่เกิดเหตุการณ์น้ำมันรั่วตั้งแต่ไตรมาสหนึ่งปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ก็คิดว่าน่าจะซ่อมเสร็จเนี่ยภายในปีนี้ แล้วก็ขออนุมัติได้อาจจะประมาณสักไตรมาสหนึ่งปีหน้า เราก็assume ว่ามันจะกลับมาใช้เนี่ยประมาณไตรมาสสองปีหน้านะครับ ซึ่งจะช่วยให้ จี อาร์ เอ็ม เนี่ยดีขึ้นนะครับ ซึ่งแตกต่างจาก Refinery คนอื่นนะครับ ที่ Market จี อาร์ เอ็ม ในปีหน้าเนี่ยจะปรับตัวลดลงนะครับ year on year เนื่องจาก new supply เนี่ยจะเข้าค่อนข้างเยอะในปีหน้านะครับ SPRC เนี่ยเป็นคนเดียวที่ Market จี อาร์ เอ็ม เนี่ยจะสูงขึ้น year on year ในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ แล้วก็ปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยยังดีต่อเนื่องนะครับ เพราะว่า new capacity ของ refinery ในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย <coughs> เข้ามาน้อยลงนะครับ ก็เลยทำให้ จี อาร์ เอ็ม เนี่ยโตตั้งแต่โตจาก ห้าจุดเก้า นะครับ ในปีนี้นะครับ เป็น เจ็ด <coughs> เป็น หกจุดหนึ่ง ในปีหน้า แล้วก็เป็น เจ็ด ในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ เราก็เลยมองว่าตัวหุ้นเนี่ยน่าสนใจนะครับ ซึ่ง earning growth ก็อยู่ที่ประมาณ สิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ของ ซี เอ จี อาร์ ในปี สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็ค่อนข้างดีนะครับ มี dividend yield ประมาณระดับประมาณสัก หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ถ้ามาดูกราฟนี้นะครับ new capacity เนี่ยจะเข้าเยอะๆเนี่ยช่วงประมาณปีหน้านะครับ ซึ่งมันเยอะกว่า demand ที่เป็นสีฟ้านะครับ อันนี้เนี่ยก็เลยทำให้ จี อาร์ เอ็ม ส่วนใหญ่เนี่ยของ refinery คนอื่นเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Top หรือว่าบางจากเนี่ยอาจจะปรับตัวลดลงนะครับ แต่ในขณะที่ SPRC เนี่ยเขาได้ปัจจัยบวกจากตัวทุ่นที่มันกลับมาใช้บริการกลับมาเปิดใช้งานนะครับ ก็น่าจะทำให้ Market จี อาร์ เอ็ม เนี่ยดีดีต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ปีนี้เนี่ยก็ได้ปัจจัยบวกจากที่ตัว New Supply เนี่ยมันน้อยลงมานะครับ ก็เลยทำให้ จี อาร์ เอ็ม เนี่ยมันอยู่ใน Up Trend ชัดเจนนะครับ ก็ เป็น rating buy สำหรับ SPRC target price สิบจุดแปด บาทนะครับก็ค่อนข้างน่าสนใจในขณะที่ประเด็นความเสี่ยงเรื่องคดีความที่โดนฟ้องร้อง เจ็ดพันเจ็ดร้อย ล้านบาทนะครับเราคิดว่าน่าจะใช้เวลาประมาณอย่างน้อย สามถึงห้า ปีในการพิจารณาคดีตั้งแต่ตอนนี้ยังอยู่ในการสืบพยาน ในศาลชั้นต้นอยู่นะครับน่าจะใช้เวลาค่อนข้างเยอะนะครับเราคิดว่า ตัวมูลฟ้องประมาณ เจ็ดพันเจ็ดร้อย ล้านบาทเนี่ยไม่น่าจะถูก settle กันสุดท้ายแล้วเนี่ยอาจจะจ่ายไม่ถึง เจ็ดพันเจ็ดร้อย ล้านนะครับปัจจุบันบริษัทไม่ได้ตั้งสำรองในประเด็นนี้นะครับก็คิดว่าต้อง คิดว่าตัว earning momentum เนี่ยน่าจะยังดีต่อเนื่องเป็นปัจจัยบวกชัดเจนแล้วก็ส่วน upside risk นะครับที่ มองว่า บริษัทมีโอกาสได้เพิ่มเติมก็คือตัว insurance claim นะครับจากเหตุการณ์น้ำมันรั่วในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยถ้าเคลมได้เนี่ยอาจจะเร็วที่สุดเนี่ยประมาณช่วงปีหน้าก็อาจจะเป็น upside ให้กับประมาณการของเราอีกนะครับผม